สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sticker นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ ฟิล์มทำหลังคาแก้วนะครับ หรือจะเป็นดำเงานะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Spec ของ KPMF นะครับ จะเป็นฟิล์มเปลี่ยนสีเกรดพรีเมียมนะครับ จากประเทศอังกฤษนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวทำหลังคาแก้วของ KPMF นะครับ และเนื้อด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวของ KP นะครับ โดยตัว Spec ตัวนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่1.52 เมตรนะครับ แต่พอดีกับความกว้างของรถนะครับ และที่สำคัญนะครับ มี Air Release นะครับ ที่จะเป็นร่องอากาศร่องระบายอากาศนะครับ และมีกาวเป็นกาว Remove นะครับ ที่จะช่วยทำให้ไม่ทิ้งคราบกาวบนรถนะครับ เดี๋ยวเรามา test ความยืดหยุ่นกันนะครับ ว่าตัวนี้ยืดหยุ่นแค่ไหนนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตในการติดของตัวโมเดลนะครับ นี่ครับตัวฟิล์มนะครับ อันนี้เราก็ใช้ไดร์ร้อนนะครับ ให้ฟิล์มคลายตัวนะครับ อันนี้เข้ามาดูนะครับว่าพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าเงามากเลยนะครับ เวลาโดนไดร์นะครับ อันนี้เขาหุ้มทีเดียวอยู่มากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับมี Air Release นะครับ ตัวร่องระบายอากาศนะครับ ที่จะช่วยทำให้การติดตั้งง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวถัดมานะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเพิ่มความเงาให้กับตัวของฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ายังเงาไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำเป็นตัวคอปเกตนะครับ ตัวนี้ ตัวคอปเกตนะครับ จะเป็นน้ำยาที่ดูแลรักษาตัวของฟิล์มเปลี่ยนสีหรือฟิล์มใสกันรอยรถยนต์นะครับ จะทำให้ฟิล์มมีความเงายิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยทำให้อายุการใช้งานของฟิล์มนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาธิตนะครับว่าหลังจากติดไปแล้วนะครับ ก็มาใช้น้ำยากับเงาขึ้นมากแค่ไหนนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างเงายิ่งขึ้นนะครับ แทบเป็นหลังคากระจกเลยนะครับตัวนี้ แถมติดตั้งง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฟิล์มตัวนี้นะครับ KPMF นะครับ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ ที่สำคัญมี Air Release นะครับ ที่จะช่วยไล่ฟองอากาศต่างๆออกนะครับ เหมาะสำหรับทำหลังคานะครับ หรือจะเป็นพวก wrap ทั้งคันก็ได้นะครับ หรือจะเป็น wrap เฉพาะส่วนยิ่งก็ยัดได้เช่นกันครับ wrap ติดโครเมียมพวกนี้ก็ยิ่งได้นะครับ โดยตัวนี้นะครับเรามีจำหน่ายเป็นเต็มม้วนแล้วก็ตัดปีกนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสามารถขอตัวอย่าง ตัวฟิล์มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวของฟิล์มเปลี่ยนสีแล้วก็ฟิล์มใสกันรอยรถยนต์นะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามตัวของ YouTube นะครับ แล้วก็ตัวของ Line @ai Sticker กันด้วยนะครับ